เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับเล่าใหม่ดีครับเล่าใหม่ดีครับเกิดอะไรขึ้นครับ
คือนะเขาให้ไปคัดตัวแล้วกูไม่รู้กูไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่ม
อ่าฮะ
โอ้
มาบอกกูวันนี้ว่าให้ไปวิ่ง50 เมตรไอ้เหี้ยแล้วกูก็เป็นหวัดอยู่
เออดี
เรียบร้อย เรียบร้อยเลย
แล้วกูก็เกือบตายอ่ะกูวิ่งไป3 รอบอ่ะไม่ได้คลิปอ่ะกว่าจะได้คลิปมาเกือบตายอ่ะ
คลิปแหละ
มีคลิปด้วย
ฮะ คลิปวิ่งอ่ะเออเขาบอกให้อัดคลิปส่งแต่กูยังไม่รู้ว่าส่งเขาที่ไหน กูยังไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มเลยไอ้เหี้ย
อัดคลิป อัดคลิปวิ่งด้วยนะประเด็น
โอ้ วิ่งแล้วมันจะรู้ระยะทางได้ไงวะ
บอกว่า กูไม่รู้อ่ะกูก็วิ่งไปมั่วๆกูกะระยะเอาอ่ะ
อ่า <laughs>
กูแบบระยะเอาอ่ะ
โคตรสุด
บอก50 เมตรกูเดินไป59อ่ะ
เอ้า
เจอ spawn ซอมบี้ด้วยเราทำฟาร์มไว้แล้วเรียบร้อย
เออ เฮ้ยรีบไปไหนครับเนี่ยพี่จะรีบไปไหน
ก็มันว่างอ่ะ70 วันแล้วเนี่ย
อยากเล่นด้วยจังเลย
คนอื่นแทบไม่ได้เข้ามาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแต่ฟาร์มนั่นน่ะนึกภาพอะสามคลิปใช่ป่ะคลิปแรก3 วันคลิปสอง31 วันคลิปที่สาม70 วันอะมันจะแปลกวะ โอ้โห
เอ้ยอยากเล่นด้วย
เสียง auto-tune อีกแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงเสียง auto-tune อีกแล้วแป๊บนึงเสียงเป็นยังโอมแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียไปเดี๋ยว
อยากเล่นด้วย
เอ้ยเข้าไม่ได้โว้ย
เฮ้ยเนาะ ID ใครมาก็ได้ขโมย
ฟาร์มหน่อย
ID ใครมาก็ได้มาดิ
โอ้
แป๊บนึง
ไม่มีตังค์ซื้ออะขอตังค์ซื้อหน่อยดิ
โอ้โห
โอ้
79 บาทแต่นะ
อะไรกูยังต้องซื้อทั้งสองรอบไอ้เหี้ยกูซื้อทั้งใน Android ทั้ง iOS เลยแม่ง
เฮียกูแม่งโหลดเถื่อนแม่งเลย
เฮ้ย
เสียอะไรมันเพิ่งอัปเดตเลยนะ
ลงทุนจัด
มันเติมตังค์เข้าทูมันนี่ยังไง
เอา
โอ้
โอ้โหเหลือจะเชื่อ เขาเอาจริงนั่นน่ะ
ไม่เคยใช้
What the fuck
เราได้ฟาร์ม sugar cane ด้วยเราแทบจะมีทุกอย่างแล้วแชมป์ตอนนี้
เออเออ โอ้โหงั้นเราไม่จำเป็นต้องเข้าเนอะเออ <laughs> ไม่ใช่ละ
มาช่วยหาแร่ไงมาหาเพชร
เข้า โอ้โหเมื่อวานแล้วว่าเราก็ลงนานแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเมื่อ2 วันก่อนแล้วว่าก็นานแล้วนะ
เราได้มา 13 เม็ดเองแล้วเราก็เอามา
อ่า
craft แล้วก็มีดาบแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ขุดเพชร
ให้เราเข้าโลกก่อนนะนะแป๊บนึง เข้ามาไม่ใช่เห็นปราสาทตั้งอยู่ตรงหน้าก็ไม่เอาด้วย
ไม่ประสาทหรอกไม่ได้สร้างอะไรเลย
บ้าน
นี่โอ้ยบ้านอย่างเอาอ่ะบ้านอย่างเอาอ่ะสรุป ตอนแรกเราจำได้ว่ามันมีแต่ฐานเลยเนี่ยเอ้ยแต่บ้านสวยจริงพูดเป็นเล่นสร้างเสร็จตั้งแต่วันนั้นเลยปะหรือว่าเพิ่งมาสร้างเสร็จ
เหี้ยเลย ยังไม่เสร็จไหมเหรอ
อ่ะยังไม่เสร็จอีกเหรอ อ๋อหลังคายังไม่มีด้วยว่ะพี่สังเกตเฮ้ยมีชุดแล้วว่ะตอนแรกเห็นใส่ชุดทองไหนไหนไหนขอดูกล่องหน่อย
ยังหลังคา เปลี่ยนแล้วครับ
นี่เอาว่ะเอาว่ะ
กดค้างกดค้าง
มี กดค้างที่อะไรอ่ะอ๋อเฮ้ย
กดค้างที่ตัวมันอะ แล้วก็เลือกของได้เลยว่าจะเอาเท่าไหร่เอา
นะ อ้าว
อันไหนมั่ง
อ้าว
อ้าวคือ
ว้าวเราของทุกอันในตัวเราเข้ากล่องมาแล้วอ้าวตายแล้ว
<laughs> ผิดอ่ะ
เออโอ้โห
เลือกหาเอา
โอ้โหแล้วมีอะไรบ้างวะเนี่ยเออดีละเดี๋ยวจะได้จัดใหม่อะมันมีอะไรบ้างวะเนี่ย
เออแล้ว
มีดาบโอ้โหเดี๋ยวนะต้องมาเลือกทีละอันเหรอ
ก็ถ้า ใช่
โอ้โหนึกว่าจะเสร็จ
ไม่คือมันจะสะดวกกว่านี้ถ้าเราแบบ มี Amethyst ใช่ไหมมันจะสามารถ craft รีโมทได้ แล้วคือเราจะสามารถกดจากที่ไหนก็ได้อะ
ไม่แล้วประเด็นคือมันต้องมาเลือกทีละอันเนี่ย
เหมือนกระเป๋าโดเรมอนอะ
มันต้องมาเลือกทีละอันเนี่ยแล้วเรากดผิด เออดีดีดี
เลือกทีละของไง แต่มันแบบ เลือกได้หลายอันไปเลือกได้หลายชิ้นแค่นั้นแหละ
เออแต่มันไม่ได้เลือกได้หลายชิ้นในทีเดียวไงเฮ้ยเรามันจำนะว่ามันเราต้องใส่ธนู
เราก็ทำ
enchant ไปไม่ใช่เหรอวะไปไหนละ
ไม่มี
ไม่เราเพิ่งทำธนูเมื่อวานเลยด้วยเมื่อวันก่อนอะธนูหายเออดีดีดี มันมีธนู enchant อันหนึ่งอะ
เรา ไม่เคยได้ใช้
น่าจะมันมีอันเนี่ยเจอละมันจะเป็นชื่อเราเลยเออเนี่ย
หรอ เออแล้วก็อาหารก็มีอยู่เยอะอยู่อะเราฟาร์มมาให้แล้วมีฟาร์มไก่อัตโนมัติละ
เนี่ย โอเคงั้น แทบจะเล่นคนเดียว
สบายแล้ว
โลกนี้แทบจะไม่ต้องให้คนอื่นช่วยเล่นอะ
โอ้ไปช่วยหานี่ไงหาไง
งั้นเราทำ อัพเราซ่อมธนูก่อนจะเอาไปสู้ละมันเก็บของทีละชิ้นยังไงอะ
มองแล้ว ก็ สตอ item อะไรไอ้บนสุดอะ
อ๋อเนี่ยเจอละ
แล้วก็เลือกชื่อเอา
เดี๋ยว
ใช้ความเป็นภาษาอังกฤษ
เอา อ่ะผิดธนูอีกเออธนูผิดอันอีกเออดี เอ้าธนูผิดอันอีกเออ
เออขนแกะเราก็มี 300อันละ
อ่าธนูเราหายวะแป๊บนึง เอ้าธนูเราหาย เฮ้ย ธนูหาย เอ้า
จะหายได้ยังไง
เอาเราเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้แล้วธนูมันหายไปไหนวะ เอ้า เฮ้ยโดนเกรียนเฮ้ย โดนเกรียน
ใช่เหรอ
เพิ่งใส่ธนูเพิ่งเอาเมื่อกี้ไม่เห็นธนู enchant ในมือเหรอ
ไม่เห็นไม่ได้มอง
โอ้โหเรียบร้อยธนูหายครับโอ้ยนี่มันหลอกเราเอ้ย
ครับ
ธนูหายเฮ้ย ธนูหาย เราโอเคต้องใช้กล่องดีๆเดี๋ยวมันหายแล้วคนอื่นมาไหมครับเนี่ย
น่าจะมานะหนึ่งสองสามสี่ห้าเราจะไปนรกละ
จะไปเออเดี๋ยวไปด้วย
ไป เอาพิกัดประตูให้มันตรง
ก็นะเดี๋ยวทำเดี๋ยวเอาไปด้วยเดี๋ยวเอาบล็อกไปก็ได้เอาขวานไปด้วยเอ้ยขวานเอาไปทำแล้ววะเออแต่เอามาก่อนเลย
ระวังหายเด้อ
ไม่หายไม่ตายหรอก ลงนี้เชื่อครับ
จดพิกัดไปแล้วเต็มตัว เอาเดินทางได้
เออน่าจะเอาพี่แอคเพชรมาน่ะ
เราเอามา
เอามาโอ้โหเสียง
เอามาดิ
อย่าบอกนะว่าโอ้โห biome Crimson Forest ซะด้วย
เรามาแล้วรอบหนึ่ง
เอาไงเดี๋ยว Piglin อ่ะมันเดินไปใส่ตานะเอ้ยมันเดินไปไหนวะ อันนี้จะวางประตูใหม่ใช่ปะ
ใช่ใช่
งั้นเราเดินไปเลยนะเออใช่ Piglin มันไม่ทำอะไรเราอยู่แล้วเพราะเราใส่ชุดอยู่
เดินเดินตามพิกัดให้หน่อยดิ
พิกัดนะ
เดี๋ยวตามไป ก็จดไว้แล้วอะอยู่ในช่องแชท
310โหทางไหนวะเนี่ยนู่นนะทางเนี้ยโอเคเดี๋ยวต่อบล็อกเลยไหมหรือว่าจะเดินลงไปเอ้ยเจอไอเจอ
โอเค
ruin portal มานี่ไหมเนี่ยเจอ ruin portal
รอก่อนรอก่อนขุดกัน
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ดีนะไม่ดีนะโอ้ยตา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 สวยละ เกือบตาย
ใจเย็น
ลืมไปไอ้มันไม่ไอ้โอ้ย
ห้า
ไม่เชื่อใจคีย์บอร์ดเอ้ย
แป๊บนึงขอ10บล็อกแป๊บนึง
แป๊บนึงเราจะตายแล้วแป๊บนึงเราจะตายแล้วไม่ต้องห่วง
อยากเวน mining ให้ได้มากเลย
เราโดดมาถึง ruin portal ละ อุ้ยแครอททองเอ้ยดีดีดีแครอททอง
โอเค
โอ้
เอาเอา เฮ้ยไม่น่าเก็บว่ะขอบล็อกนี้ดิ
ไอ้
จะเอาไป
blackstone อะนะ
ทำทาง
ตาตา ช็อกลิน
ทางลงฟาร์ม
โหแล้วแต่ละอย่างเอ้ยแมวทองเหรอ
เราช่วยไหม เฮ้ย
ขุดทองเหรอเนี่ยเดี๋ยวเรามันต้องเดินตรงมาทางเนี้ยคือจะไปเอาประตูมาอีกเอ้ยเรามีธนูด้วยว่ะ
จัดเด็ก
อูตาตาสองตัวสองตัวตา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 สองตัว
จะไปทำประ การเอง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
ทางโล่ด้วยนะ
โลอยู่โลอยู่ลองนะมี ไปไหนละเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตัวนึง
ก็เลี่ยงการโจมตีหน่อยก็ได้
ตายตายตายไปเดินขึ้นทางนี้ตรงเลย อีกพิกัดหนึ่งพิกัดแซ่มันลบมันติดลบโอ้มันติดป่ามันติดกันสองอันเลยนะ มันต้องเฉียงมาตา
ต้องจิ
ทางซ้ายเฉียงซ้ายมาเราเดินตรงไปก่อนก็ได้แล้วก็ขึ้นข้างบนนะมันจะขึ้นง่ายกว่าเดี๋ยวบอกว่ามีช็อกลินอะเอาสวัสดีครับพี่ลิน ไม่โกรธกันนะไม่โกรธกันนะโธ่คนดีงอนพี่ทำไมขึ้นไม่ได้ปะ
ได้เนี่ยตามตูน
เนี่ยมันต้องประมาณทางเนี่ยเนี่ยได้เข้าป่าวาฟอเรสต์แล้ว เออเอา glowstone กลับบ้านไหมตา
อ่ะดิ
เราหินมาเยอะอยู่แล้วนะ
อืม
Enderman นะตาทางนู้นสองสามตัว เราลด frame rate จออยู่มันตีเราวะน่ะ ไหวปะนะตา
ไม่ตี
ไปไหนละ
ต้องไหวดิ
ตายเฮ้ย Enderman
เอา Ender Pearl ไง
มาเดี๋ยว ตีใครอ่ะโอ้ยติดไฟติดไฟ
ตีตีเราเนี่ยแหละ
โอ้ย ต่อต่อ ตายตายไอเนี่ย drop จะ
อ่ะ
สวยครั้งก่อนเราทำครั้งก่อนเราฟาร์มใช่ไหมครั้งนี้เราบูอ่ะ
มีเก็บ Ender Pearl ไหม
เอาเนาะ
อ่า
เออเฮ้ยธนู Unbreaking ก็ไม่เลี่ยแต่ว่าเมื่อกี้ยิงแค่ไม่ได้ยิงเอาไหมตา Enderman หรือว่าปล่อย
เอาดิ
เอาละ
มองให้หน่อยมองให้หน่อยแต่ระวังตายนะเดี๋ยวช่วยตี
ไปไหนละเอ้า เนี่ยตัวหนึ่ง
ข้างบนข้างบน
เนี่ยตัวนี้เห็นปะเห็นปะตาตาตามานี่มานี่
เอาคนละตัวเลยเพื่อน
เอ้าตัวนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เอาคนละตัวเลยเอาคนละตัวเลย
มาเดี๋ยว ไปไหนละ มาดีหนูหนู หนูมานี่หนูหนูมองตาพี่
โอ้ของเราไม่ดรอป
มองตากันเธอกันต้องไม่ตามองอ่ะไปไหนมันมีตัวหนึ่งอะไปไหนแล้ววะ
เราฆ่าไปแล้วไม่ดรอป
ไม่ไม่ไม่มีตัว เนี่ยได้ยินปะ โอ้ตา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 
เห็นแล้ว
โอเคไม่ มาเดี๋ยว ไปไหนละ ตาย ตายตาย
เฮ้ยเฮียโลพัง
เฮ้ย เอา
อีกปะ
ไม่มีไม่ได้เอามาเอ้ยมีที่เป็นแบบนักเก็ตอยู่อะ เอาไม้มาปะไอ้ยเนี่ยเอาตัดไม้ก็ได้นี่หว่า
เนี่ย
เฮ้ยตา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 
เฮ้ย
ช่วยตีหน่อยเราครึ่งหลอดละ
โอ้เดี๋ยวตีพลาดนะดิโอ้โห
ไม่เรากลางโล่อยู่เรากลางโล่อยู่ตีไปเลยตีไปเลยตาจะหลังสองตัวเลย อุ้ยตาตาตา
เออเออเออตีเราตีเรา
ตัวหนึ่ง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  เราครึ่งหลอดละสวย เนี่ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวค้าให้เดี๋ยวค้าให้ตาตาตาเหล็กเหล็กเหล็ก
แป๊บนึง
ตัวหนึ่งเหรอ
ครับครับให้หน่อยครับให้หน่อยครับให้หน่อย
ไปนั่นมันเอา
แป๊บนึง
ต้องตัดไม้อะมันนึง
ตั้งป้อมปราการอยู่
เดี๋ยวค้าให้มันใช้ไม้สองมันใช้ไม้เยอะอยู่มัน
ไหนก็ไหนๆก็ฟาร์ม Ender Pearl เดี๋ยว ใช้6 อัน
หกอัน เอาตาเอาไปเอาไปไป โอ้ งั้นเราช่วยเดี๋ยว มาดิ ตาตา
โอ้ย
โดนเหรอ
มันไม่ยอมมาวะ
มา ตาเดี๋ยวเอาโล่ให้ ตัวหนึ่งตาย
ใช่แล้วไง
นี่มาเอาโล่เอาไปไป
โอเค
อีกตัวหนึ่งตา ตา
ไม่มัน
ตัวหนึ่ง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 
เสกเท่าไหร่ก็ได้
ไปไหนละอ๋อตัวคาพิเศษเหรออ๋อ ไปไหนล่ะ เฮ้ย
หรือว่า
ตาตาตัวหน้าตัวหน้า
ไม่ คนละตัว
มาดิ คนละตัวด้วย มาดิหนูโอ้ย
ไม่มันเยอะจังวะ
โอ้ยอู้ตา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  เราตายนะ
อย่าออกไปดิอย่าออกไปดิ
สามรอดสาม สามหัวใจสามหัวใจ ตัวหนึ่ง
อย่าออกไปดิ
อยู่ข้างในละ อุ้ยสามหัวใจมาดิ
ไป เบอร์อะไร
ตาข้างๆเออ
เบอร์
ตีมา เฮ้ยคือมันหิวช้าจังวะอยากได้เอ็นอยากได้แอปเปิลทองแล้วเกิน เนี่ย
มีอยู่นะสองอันแต่ไม่ได้เอามา
เอา drop มันอะไม่ drop drop แต่เวลเอ้ยตายตัวนึง โอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย เนี่ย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 
เดี๋ยวตีก็ได้
เรากลางโล่อยู่ตีไปเลย อีกตัวนึงมั้ยพอแล้วมั้งเออเราไปที่อื่นเถอะเรารีบไปดีกว่าโล่เราจะแตกแทนแล้วเนี่ยต้ามานี่มานี่มานี่ ลองร่วงนะข้างล่างอ่ะ
มีบล็อกอยู่
มันต้องต่อขึ้นมั้งเอ้ยใช่มันต้องขึ้นข้างบน ต่อขึ้นเลยก็ได้เนี่ยอ่ะมันกลับมา Crimson Forest อีกอะ ระวังร่วงนะตาทางโคตรลึกเลย เนี่ยถึงละมันที่เหลือมันต้องเดินไปทางเนี้ยตาเนี่ย
อือหือ
เราเดินแยกมาอีกทางโอ้โห โอ้โหตา ใหญ่อยู่นะพูดไปเล่นลงไงดีวะเนี่ย
-48
โอเค เนี่ยทางนู้นก็ได้เออต่อเลยต่อเลย อันนี้พระโอ้ยตาถ้าเราตายทำไงวะ
ใจ
ก็เพราะงั้นก็ไม่ควรตายไม่มันไอพิกัด
เอ๊ะ
x กับมันไม่ตรงพิกัด x ไม่ตรงนะแต่ว่าใกล้ๆกันมันก็น่าจะได้ปะ
สาม
เออมันต้องต่อไปอีกเออเดี๋ยวเราต่อสองทาง
เอส
ถึงยัง
300เท่าไหร่นะ310
310เอาเลยเดี๋ยวดูให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยตา
ฮะ ฮะ
เรียบร้อย ถึงยัง
สามร้อยเท่าไหร่นะ310ฮะ ไปมองหน้ามันตอนไหนอะ
ไม่รู้เรียบร้อยของหายหมดเลยเรียบร้อย เหลือศูนย์เลย
ตกลงข้างล่างเหรอ
ตกลาวาตายอะดิรอเลยอะ
เก็บไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรแค่
เรียบร้อยไม่เป็นไรเรา
เหล็กเราหามาเยอะ
เอาเราแค่ของเหล็กไปแต่ว่าธนูเนี่ยโหอุตส่าห์ทำไม่ได้ใช้สักทีธนู ไปนะขอให้เราถึงก่อนแล้วนะใกล้ๆเนี่ยแหละ เราขุดเราทำทางไว้อะ แต่ไอ้บล็อกเก่ามันอ้าว
อืม อะไร
โอ้ชีวิต
ตายอะไร
หึเราตายเหรอไม่ใช่เราหลุด
อ๋อออกออก ไม่หลุด
โอ้ยเอาฮาไปไหนวะ มันจะถึงที่หมายสักทีไม่ได้เอาฮาไปไหนวะ
เมื่อกี้ใครออนดิส
ไม่รู้ก็อยู่
ใครเข้าดิสเมีย
อ๋อ ก็เพื่อนตาเข้ามาเดี๋ยว มันไม่ได้ขึ้นว่าเราตายใช่ไหมเออเนี่ยกลับมาละ รั่วจัดวะเนี่ย
อยู่พิกัด อยู่พิกัดที่เท่าไหร่
อ้าว
เอ้า
ตาเราเข้าไม่ได้ ตาเราเข้าไม่ได้
เอาโทรศัพท์มาเล่นเถอะ
สุด เฮ้ยเอาจริงไหมเนี่ย ตาดูดีนะดูดีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทางไหนวะเก้าเฮ้ยผิดทาง 10เอ้าเฮ้ยต้าเราหลงทางมาช่วยด้วย
เอ้า เอ้า
เราว่าต่อสูงแล้วเดินไปง่ายกว่าไหมแต่เราเจอโซนที่เราตี Enderman ละ
นาโนอยู่ในดิสปะช่วงนี้ไม่อยู่เอ้าอยู่
ว้าว
อยู่
ชี้ว่าเราตรงนี้แล้วก็
ยังจะสร้างอยู่เนี่ย
อย่าหลุดนะ
ฮะ
เมื่อไหร่มันจะเสร็จจากบ้านนะ100 วันแล้วนะจะ100 วันแล้วเนี่ย
ก็ มันก็เสร็จแล้วนะ
หลังคา
หลังคาใส่แล้วก็บอกว่ามันขึ้นไปใส่ไม่ได้
ได้ก็ตอบบอกไปไง
โธ่
โอ้โหหลังคาโบขนาดนั้น
ต้าเราเจอแล้วถ้าเราไม่มอง Enderman ก็นะ
เอ้ย โอเค
เราอยู่บนเพดานนะตอนถ้าเราล่วงก็จบอะนะ นั่นแหละโอ้โหลงไงวะน่ะ
มันชี้แล้วมันชี้แล้ว
เห็นปะ
แล้วแล้ว
เราไม่เจอเนี่ยต้าข้างล่างข้างล่างโอ้โห ลงไงให้ไม่ตายวะน่ะ งั้นเดี๋ยวเราลงไปเอาของข้างล่างด้วยถ้ามันเอายังเอาได้ปะนะเนี่ย โอ้ต้าไม่ทำทางไม่ดีๆเห็นสภาพเราก่อนหน้านี้ไหมล่ะ เราตายเพราะอะไร Enderman ว้ามาเอาตูดนะมั้ยนะ เอาเลยเดี๋ยวดูให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้า นี่ต้าได้ละ เราตายเราจะเป็นคนจุดเอง
เออ
มา ตามมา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 
เปิดพิธีว่ะ
จะเป็นอดีตหรืออนาคตเรามาดูกัน อ้าว
ต้องเชื่อมต่อกันสิวะ
เอ้า ต้าเข้าได้ยัง เนี่ยได้ละ ใช่ปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
โอ้ย แล้วมาเจออเมริเฉยเลย เอาสวยดิ
เอาดีเอ้ยสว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 ย
เยียบเลยฝันเยียบเลยขุดเลย
ขุดกลับบ้านครับรอเลยอะเนี่ยได้อุปกรณ์วันนี้พอดีเนี่ย
เลย
อ๋อมันต้องเป็นบล็อกเหรอ
ไม่เอาเป็นไอ้นี่เอาเป็นเศษ
งั้นเราจะเอาบล็อกทำไมอะ
เออแล้วจะขุดเศษยังไง
ไม่ไม่ไม่ขุดไปเลยมันก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ละแชมป์ได้เหรอ
ได้ดิก็ขุดปกติเนี่ยก็อ๋อมันอ๋อตามันต้องเป็นชิ้นใหญ่มันเป็นชิ้นใหญ่เมื่อกี้เราขุดชิ้นใหญ่อะได้มา8 อัน เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยตา ต้องชิ้นใหญ่
เออพอแล้ว
ไปกลับเถอะ
แค่นั้นก็พอแล้ว
อ้าวแล้วเราจะกลับบ้านยังไงอะ
มานี่ได้ไง
เราจะกลับบ้านไงอะ
นั่นดิ หรือว่าพิกัดมันต้องหารแปดวะ
หารมันต้องหารแปดดิอย่าบอกตาไปคูณแปด
ใช่ไหม ไม่ได้คูณพิกัดตรงๆเลย
อะตรงกับโอเวอร์นะ
เออ
โอ้โหโหเรียบร้อย
เอาไปหารดิสามร้อย310หารแปดได้เท่าไหร่
อันนี้พิกัดที่เราต้องไป
อ่าฮะแล้วถ้าไปโผล่ที่อื่นมาทำไงวะ
มีโผเรามันต้องเป็นอย่างนี้ดิพิกัดถูกแล้วเราหาแล้วมันต้องถูกเดี๋
โอเค
ยวลงไปเอาศพแล้วด้วยเอ๊ะมันจะเอาได้บอกของเราก็เยอะอยู่เดี๋ยวดูก่อน แล้วเราลงไงสรุปโดดไปก็ตายอ่ะเราบอกเลยไม่ตายเราจะเจ็บโคตรอ่ะเอ๊ะต้ามี Ender Pearl ปะ
เออมี
เออเราปาลงไปก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เออเนาะมา
เอ้ยเอามา
เอาคนละลูก
ถ้าปาไม่โดนก็อีกเรื่องนึงนะ มันต้องโดนเดี๋ยววะ
ลงลาวาบอกเลย
ไม่คำถามคือเราจะลงทางไหน ปานำมาก่อนกันนะ เนี่ย ก็ศพเอต้าศพเรามันอยู่ตรงไหนวะ แล้วทำไมเมื่อกี้อ๋อต้าเมื่อกี้เราหลุดด้วยมั้ง อยู่ในนี้เหรอ
ใช่ตรงข้างหน้าเลยอ่ะ
เราไม่เห็นไงเพราะเราออกเกมไปไงเราหลุด ต้องทำทางเอาไงดีวะ นี่ในนี้นะเอ้ยเนี่ยต้าเราเจอละเห็นละเห็นละ
ใช่
เนี่ยได้ละ
อืม
ตาเฝ้าเราหน่อยนะเฝ้าเราหน่อยแป๊บนึงเอ้ยตาด้านหลังเรา ตา ดู Enderman นั่นหน่อย
อ่า
เราจะเอาของที่จำเป็นเท่านั้น
โอ้ยเช็ด
โดนลาวาเหรอ
ไฟมันลามขึ้นบล็อกหิน
ลองตายเนอะ เราแค่เราจะไม่เอาหินแล้วกันเพราะหินมันเยอะละ
อ่า เก็บต้นไม้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตาเราโดน
ทำไมมันติดไฟ
<laughs> ก็ด้านหลังอะลาวามันเดินโง่ๆเข้าไปแล้วมันเนี่ยเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันแหลกอ่ะ
Enderman เนี่ยมัน warp ไปทั่วนะเห็นป่ะ มันต้องไปเนี่ยตามันต้องไปทางนี้เห็นป่ะข้างหน้า อ๋อไอ้ Z มันเป็นลบเราเขียนผิด
เก้า
Z มันเป็นลบนะเราเขียนผิด เนี่ยต้ามันต้องต่อไปอ่ะ เนี่ยอันตราย เนี่ยถึงแล้ว เดินอุ้ยตาเผื่อมองหน้ามันวะอุ้ยเผื่อมองหน้า
อุ้ยชิต เอานึ
ขอโทษขอโทษครับพี่
กว่ามันตีเรา
มันมองเรามองหน้ามันนะวะเนี่ย มาดีน้อง มาดีน้องไปไหนละ ตาเดียวเลย เออขอโทษทีครับ ขอโทษครับพี่เออใช่เรามี obsidian อยู่อันหนึ่งเออก็ครบพอดี
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อ่ะวางประตูเลย
ตรงนี้
วางด้านข้างเหรอ เดี๋ยวเราขุดระวังลาวาเราจำลาวามันอยู่แถวเราเมื่อกี้อย่าขุดเยอะเกินนะมันจะทะลุมาหาเราละ เดี๋ยวเราปิดท้ายเองเป็นผู้ปิดทองหลังพระเองมันนึง อาตาวาง แบมแล้วใครจุด เราเอง มาดูกันว่าจะตรงหรือเปล่า
อ่ะ
มา
ถ้ามันโหลดอ่ะไม่ใช่
เนี่ยตรง นี่เป๊ะ
อ่า
นี่บอกแล้วบอกแล้วถึงบ้านแล้วนอนเถอะนอนเถอะว่านอนเถอะ
เย้ มาแล้ว
เอ้ยไม่ได้นี่ว่ะ
โอเคนอนไม่ได้
เฮ้ย งั้นไอเตียงวิเศษ
สร้างเตียงได้นะ
เตียงวิเศษไปไหนล่ะ
นอนเตียง
ฮะ ฮะ ตากดนอนใหม่ดิเมื่อกี้
ก็นอนเนี่ย
ทำไมท่านอนมันแปลกๆวะอ๋อมัน bug แน่เลยเราไม่เห็นเตียงเว้ย frame rate อย่าง drop อะน้องเออแต่ว่ามีฟาร์มไก่ก็สะดวกเลย ทำไมต้าทำกับลูกเจี๊ยบอย่างนี้
ทำไกลแบบ
ต้าทำกับลูกเจี๊ยบอย่างนี้ทำไม
ขอโทษ ทำวงจร DIY แบบมั่วมากแต่ก็พอใช้ได้ก็ถือว่าโอเค
แต่ มันก็ใช้ได้เก็บฟาร์มแล้วเลี้ยงไก่หน่อยก็ได้
ยามตื่นพี่ก็ยังคงคิดถึงยามนอนภาพน้องยังคงตราตรึงยามไกลพี่อยู่ที่คงคนหนึ่งลำพึงลำพันถึงวี่ถึงวัน